ผมก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเกิดว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ารถบัสจะเป็นยังไง รถบัสจะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าจะไปมานาลีอ่ะอีกประมาณ 220 กิโล ดูรสชาติน้ำใสมากเลย ยังกับบะหมี่น้ำใสบ้านเรา โอ้โหนี่แบบรู้สึกสดชื่นมากเลย ผมว่าอากาศที่นี่น่าจะแบบอากาศ สวัสดี Pangong lake ในเลห์ลาดักทุกคน ตอนนี้เรามาถึง Pangong lake แล้ว ไม่เชื่อเป็นที่ที่สถานที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กทุกคน เป็นทะเลสาบที่แบบโคตรจะสวยแม่น้ำแบบอลังการมาก แต่ประเด็นคือ มันเหนื่อยมากทุกคน เพราะว่าออกซิเจนมันน้อย เวลาจะเดินนิดหน่อยมันก็หายใจไม่ออกอะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูจุด viewpoint เป็นจุดที่แบบสวยมาก ถ้าเกิดว่าใครได้ดู Three Idiots สามหนุ่มจอมซ่าไอ้นั่นน่ะ คุณจะรู้เลยว่า Pangong lake คือที่ไหน เขาไปถ่ายทำอยู่ที่หนึ่งตอนจบของ Three Idiots อะใน Pangong lake ทุกคน ผมเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวผมให้ดูวิวนะ อันนี้ผมคือถ้าผมบรรยายไปมันก็คงไม่สวยเท่ากับเห็นด้วยกับตาเปล่าแหละ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆทุกคนหนึ่งสองสามว้าว อันนี้แค่ในกล้องนะทุกคน คือของจริงมันสวยมากเลยแต่ยี่รถผมขับรถผ่านแล้วเห็นโอ้มาชาอัลลอฮ์มันสวยจริงว่ะ เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปเลาะแม่น้ำเนี่ยเลาะทะเลสาบเนี่ยไปตรงที่เขาถ่ายทำภาพยนตร์กันทุกคน ถ่ายทำภาพยนตร์ที่ฝั่งโน้นอ่ะ ผมหอบแต่ว่าเหนื่อยนิดนึง เฮ้ยตรงนั้นยักษ์หรือเปล่าน่ะ อันนั้นจามรีปะไปได้ปะอ๋อเหรอนี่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 โดดนิดเดียวไปมะเออเออจำเลยเฮ้ย
โอ้สีด
เอาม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 าไปโอ้ยโอ้ยพี่โนบิตะแล้วนะครับผม โดดได้ง่ายเลย Here you are. Where you are, Nobita? Who's calling you Nobita? Who's calling you Nobita? Huh? Not me, bro. You're special. คนดูตรงนั้นนะ ทุกคนดูกันอันนั้นคือน้ำแข็งเป็นน้ำหิมะนะ ที่มันละลายออกมาแล้วก็เนี่ยมันลงมาตรงนี้เลยทุกคน น้ำหิมะ ตอนนี้คือไม่มีฝนแล้วก็ไม่มีน้ำอะไรเลยนะจากตรงนั้น แต่ก็คืออันเนี้ยเป็นน้ำหิมะที่ละลายลงมา โอ้ยฟุยฟาว
ฟุยฟาว
โอ้ยโอ้ยร่วง เกือบร่วง <laughs> คือทางดีก็มีเอาจริงพี่แกไม่ไปนะ พี่แกยอมมานะทางน้ำหิมะ น้ำหิมะมันหอมอ่ะ เฮ้ยโอ้ยไปได้ปะเนี่ย ต้องผจญภัยนิดนึงทุกคน ก็คือเราอยู่ห่างจากจุด viewpoint ประมาณ 3-4 กิโลอะ เราก็ต้อง adventure นิดนึง จริงกะช้าเดินแบบนั้นไง หรอ ถามจริง เดินไม่ดิ <laughs> ฮัลโหลไปบอกเขาจะไปขับไบค์
รองเท้าผ้า
โอ้ bro I'm
เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว
เฮ้ยกะโดดมาทางนี้ ฮัลโหล กะช้า ตรงนี้ทางวัดใจ มาเลยตรงนี้ทางวัดใจกะช้า เปียกหมดแล้ว อ๋อของเขาใส่นี่ นาวันอุ้ยนาวันนาวัน ว้าว ใส่ฟ้าโอ้ยเหยียบรองเท้ามา อาจารย์เหยียบตรงกลางนี่ดิ <laughs> พระเอกของเราอีกแล้วครับผมว้า ดอนเดินมาอย่างเท่หนีเสื้อบาจระเข้นะวัน
เสือ
หนีเสือ หนีเสือหนีเสือหนีเสือบาจระเข้แล้วเนี่ย โอ้ยวันเป็นไงอ่ะ ทางนี้ได้ปะ มันเป็น ทางน้ำไหลหมดเลยอ่ะ ผมว่าไปทางนี้น่าจะได้นะ ผมมาได้แล้วทุกคนไม่เปียก เกือบแล้วเกือบแล้ว หุยทุกคนดูวิวดูวิว โอ้โหเป็นอันนี้เอาจริงนะเป็นวิวที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตเลยครั้งแรกในชีวิตของผมเลยดูน้ำทะเลแล้วก็เป็นภูเขาหินมันเหมือนมีใครมาวาดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่อันนี้มันคือของจริงทุกคน เฟี้ยวอ่ะ ที่นี่คือ Pangong lake เลคลาดักทุกคน หุยคือหันไปทางโน้นก็เป็นหิมะเป็นภูเขาหิมะข้างบนเป็นหิมะมันจะอาจจะย้อนแสงนิดนึงแต่ทางนี้ก็คือเป็นทะเลสาบ โอ้ยอยากเล่นน้ำว่ะการผจญภัยก็ดีอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราได้เห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นทุกคน เพราะสิ่งที่ไม่เห็นมันทำให้ชีวิตเรามีสีสันขึ้นน่ะจากที่ว่าชีวิตเรามันเดินไปตาม step แบบนี้ใช่พอเห็นอะไรมันเฟี้ยวว้าวพอเห็นอะไรแบบแย่ๆมันก็ลงเฟี้ยว เหมือนเส้นชีพจรเนี่ยคนเดี๋ยว เราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่าว่าเป็นไงนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศน้ำที่แบบชัดเจนอยู่ใกล้ๆเลยตะกี้ผมอยู่ไกลฝั่งนู้นเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยผมกำลังเดินลงไป เดี๋ยวไปดูกันว่า บรรยากาศที่ใกล้ๆข้าง Pangong lake อ่ะมันจะเป็นไงทุกคนหนึ่งสองสามว้าว ดูน้ำสองสีเลยปะ มันใหญ่มากเลยนะ มันเป็นคล้ายๆแบบ มหาสมุทรเลยอ่ะแต่มันคือทะเลสาบ Pangong lake กว่าจะได้มาถึงนี่ไม่ง่ายเลยนะ มันยากมาก คน หุย ทุกคนผมอยากจะบอกว่า วันนี้ผมเดินมาเกือบ ชั่วโมงแล้วนะ แล้วมันยังไม่ถึงจุด point สักทีหนึ่ง ผมว่า ผมไม่ไหวแล้วเนี่ย มันหอบมากเลยนะ ลาดักเดินริมชายหาดเนี่ยเดินทะเลสาบเนี่ย โอ้ย โคตรหมดแรงเลยมันดูดินนะรอบตัวผมก็ล้อมไปด้วยภูเขาทุกคน ภูเขาที่โคตรจะใหญ่อะ แต่ ผมหมดแรงแล้ว มันสุดๆแล้วจริงๆเพื่อคนดู ผมจะพาไปที่เป้าหมาย viewpoint โอเค เราใกล้ถึงแล้ว ผมใกล้จะตายแล้วใกล้ตุยแล้วนะ เหนื่อยปะ ไม่เท่าไหร่อ่ะดูหน้ามันไม่ค่อยเหนื่อยเลยอ่ะ
ฮะ
ดูหน้ามันไม่ค่อยเหนื่อยเลย
เหนื่อยหอบมาก เมื่อกี้หายใจไปฟอดหนึ่งสองฟอดแล้ว
จะตุยแล้วเนี่ย
ต้องหายใจลึก
มันออกซิเจนน้อยด้วยเลยบ้างหายใจไม่ทันขนาดผมไม่ได้วิ่งนะเนี่ยผมแค่เดินเฉยๆนะ
ๆอ๋อจะน้อยใช่ โอ้เป็นแบบ biker gangster อะ
เฮ้ยอะ
โคตรเท่
biker มันต้องเข้าแล้วรอบหน้า แต่เอาจริงๆนะมัน adventure สุดมากเลยมันผจญภัยได้ดีมากเลยอย่างนี้ทุกคน เนี่ยเรามาเดินริมชายหาดคือบรรยากาศดีอ่ะเนี่ยตอนนี้แดดไม่ออกแล้วอากาศดีมากเลยอากาศกี่องศานะ
ตอนนี้
น่าจะหลักเดียวมั้งคืออากาศแบบเย็นมากอ่ะผมต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตอ่ะ ไม่งั้นตุย ไม่งั้นหนาว คือสงสัยเหมือนกันว่าแต่ก่อนคนแต่ก่อนเนี่ยเขาเดินกันข้ามทวีปข้ามภูเขาเนี่ย เขาเดินเพื่อที่จะไปค้าขายไปทำสงครามอะไรเงี้ยสมัยอิสลามสมัยก่อนสมัยประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยสมัยท่านนบีเขาจะเดิน ทางไปค้าขายจาก มักกะไปยังเมืองชามซีเรียอะไรเงี้ย แล้วเขาเดินกันไปอ่ะ เป็นวันเป็นคืนเป็นเดือนเลยอ่ะสุดจริงคือสุดยอดท่านนบีหรอ นี่ขนาดผมเดินแค่ประมาณ2 ชั่วโมงนะ ผมหายใจไม่ออกเลยเนี่ยหายใจมันติดขัดนะ มันเหมือนหายใจไม่คล่องอ่ะ แต่พี่แกแบบดูสตรองมากเลยนะเนี่ยคนเจียงใหม่ ให้มาจาก
เขาอยู่ดารัมซาล่ามานาน
อ๋อใช่เขาไปขึ้นเขาอยู่บนนู้นมานานเดินขึ้นเขา
ใช่แล้วก็เรียนโยคะทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรียนโยคะด้วยเขาเรียนไงโยคะเนี่ยที่ดารัมชาลา
ใช่ ก็ฝึกหายใจปกติแหละก็ยืดเหยียดร่างกาย
ฝึกหายใจยังไงแบบหายใจยังไงไม่ให้เหนื่อยแบบนั้นอ๋อ
หายใจลึกๆปกติถ้าคนเรา อันเนี้ยโดยส่วนตัวเราจะหายใจสั้นแบบอย่างเงี้ยถ้าไปฝึกกับเขาก็หายใจยาวๆอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
สูดเข้าไปลึกๆแล้วก็มันจะเป็นท่า มันจะเหมือน ฟอร์มให้เราหายใจเป็น step อะ แล้วพอในชีวิตประจำวันเราก็เอามาหายใจได้แบบ หายใจเข้าไปสูดเข้าไปลึกๆอย่างเงี้ย
หายใจเข้าลึกๆทุก
มันจะเป็นจังหวะของมันอ่ะแบบธรรมดา
จังหวะยังไงจังหวะไง
แบบ เนี้ยปกติเราจะชอบหายใจทางปากเนี้ยชอบติดหายใจสละหายอ้าปากหายใจอะไรเงี้ยแต่พอวันนี้ใช้จมูกอย่างเดียวหายใจอย่างเงี้ยมันก็จะเร็วขึ้นมันก็จะอ๋อหายใจทั่วท้องอ่ะถึงท้องอ่ะ
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว
ใช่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 ปกติเราคนเราหายใจสั้นไงจะหอบเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ
หายใจยาวๆนะ
เว้ยเฮ้ยแต่ครั้งนี้ผมว่าผมไม่ได้หายใจสั้นนะผมแต่ทำไมมันหอบยังหอบอยู่
หอบอากาศมันน้อย
ออกซิเจนมันน้อย เดี๋ยวไปฉีดออกซิเจนหน่อยดีกว่าออกซิเจนอยู่ที่เพื่อนผมแต่ว่าเพื่อนผมหาย เขายังอยู่ระหว่างทางอยู่เลยคือผมขอเดินมาก่อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราใกล้ถึงแล้วทุกคนจริงไหมเนี่ยอยากบอกว่าเราใกล้ถึงแล้ว เราจะถึงเป้าหมายแล้วเกือบอีกนิดเดียวแล้วดูตรงนั้นนะเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆดีกว่า อีกนิดเดียวใกล้จะถึงแล้ว เราจะเห็นรถเวสป้ามาได้ไกลทุกคนต้องไหว TheFastBhai ต้องไหว TheFastBhai ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยทุกคน ผมเหนื่อย ผมหอบแล้วเนี่ยผมว่าเพื่อนผมน่าจะกลับแล้วแน่เลยเขาไม่มา เขามาปะเนี่ย <sighs> หอบจริง ขอโทษด้วยที่แบบหายใจแรงทุกคนมันหายใจไม่ทันจริงๆ โอ้ย ดูแต่ คือเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะผมยังชอบวิวบรรยากาศเลย ที่ผมยอมมาที่เนี่ยเพราะภูเขาและวิวและน้ำและทะเลสาบ มันเฟี้ยวจริงทุกคน ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนแต่มันก็คุ้มค่าที่จะได้มาไงทุกคนมันก็คุ้มค่ากับการที่เราเดินทางมาหลายพันกิโลเพื่อที่จะมาสิ่งนี้บรรยากาศ ธรรมชาติ และแล้วที่สุดในที่สุดในที่สุดเราก็มาถึง viewpoint ของ Pangong Lake ทุกคนบรรยากาศคือดีมากเลยอัลลอฮ์ผมเนี่ยตื่นตันใจเดี๋ยวไปดูกันว่าริมข้างเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือมีเวสป้ามีจามรีด้วยรู้จักจามรีปะผมไม่เคยเห็นในชีวิตเลยนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่สุดครั้งแรกที่ผมเคยเห็นในชีวิตจามรีให้ทุกคนโหย บรรยากาศ นี่เวสป้าที่อามิรคานเข้ามาถ่ายหนังตอนนั้น Three Idiots ทุกคนคุยดูรถ เชตัก นี่รถนี้เฟี้ยวนะ ดูเขาจอดไว้เป็นแลนด์มาร์คเลยอ่ะคือที่นี่ถ้าเกิดว่าใครมาที่เนี่ยต้องมาถ่ายรูปกับเวสป้าที่เนี่ยสวยมากเป็นเอกลักษณ์ signature สีเหลืองเลยผมชอบสีเหลืองถ้าเกิดว่าใครได้สังเกตชื่อช่องหรือว่ารูปช่องของผมดีๆจะมีสีเหลืองเป็นเอกลักษณ์ทุกคน และอันนี้คือสีเหลืองนี่อันนี้คือ Three Idiots ที่ผมบอกถึงอามิรคานคนนี้ อามิรคานโหยถ้าเกิดว่าใครได้ดูดุมมาชาเล่เขาก็แสดงด้วยแล้วก็หนังเรื่องหนึ่งที่เขาเป็นมนุษย์ต่างดาว Three Idiot แล้วก็นี่อันนี้คือนางเอกที่ขับรถมาเวสป้าคันนี้มาหาพระเอกทุกคน และไม่พอแค่นั้นทุกคนชารุขคาน จับตักไฮจาน ชารุขคานมาขับเวสป้าที่นี่ด้วยมาขับรอยัลเอนฟิลด์ทุกคน อันนี้คือชารุขคานถ้าเกิดว่าใครได้ดูหนังอินเดียบ่อยๆอ่ะผมว่าเขาน่าจะรู้จักชารุขคานเลย รอหน้าตาคล้ายๆกับเจ้าของช่องแหละ แต่เขาอายุ50กว่าแล้ว <laughs> จริงปะ <laughs> ทำไมหัวเราะแบบนั้นน่ะ
หมายถึงจริงในเรื่องไหน
จริงปะ
จริงที่ว่า
ชารุขคานหน้าเหมือน ไม่แต่เขาอายุโตแล้วไงเขาอายุ50กว่าแล้ว
ใช่ฟาตาต้องรอแบบรออยู่ให้ถึงอายุ50ก่อน
โอ้ย ตอนนี้อายุ18อยู่เลยหน้าตามไม่ไปเลยวะ นี่รอยัลเอนฟิลด์ทุกคน อันนี้ไงที่พี่ไบชารุขคานเขามาถ่ายรูปอะน่าจะเป็นตรงนี้แหละมั้งใช่ ชารุขคานคนอันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลยนะ มันคือสัตว์ที่แบบ คือถ้าที่ไทยเราไม่ดีหาไม่เจอทุกคนมันเฟี้ยวมากเลยหนูน้องกินข้าวอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ดู มันคือจามรีหรือว่ามันอูฐวะ เดี๋ยวขอถามหน่อยทุกคน อันนี้มันคือจามรีหรือว่ามันคืออูฐกันเนี่ย เฮ้ย ของใครครับ โหย ดูหน้าน้องมีขนด้วย มันคือจามรีหรือว่ามันอูฐอะตกลง ไปไม่ใช่ camel เลย จะยักษ์ไงนะ Camel
इसे यक नहीं बोलते।
ये क्या है?
नाम मालूम नहीं है, यक नहीं होता, यक का ही ऐसे।
ये เอ้าเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกัน มันตัวใหญ่เลยนะหุยมันมีขนด้วย เฮ้ยอยากให้ลองมันลุกขึ้นดูอะไหนเจ้าของอยู่ไหนวะ คุณ เฟียวเฮ้ยเฮ้ย เฟียวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะมาเนี่ยเฮ้ยไปดีกว่าไม่เอาแล้วเฮ้ยดิ้ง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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว น้องดูว่าเอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วทุกคนน้องตื่นแล้วนะ มันจะกระโจนใส่ผมตะกี้ เฮ้ยน้ำลายน้ำลายน้ำลายฟุ้งแล้ว มันจะกัดไหมเนี่ย มันคืออะไรทุกคนช่วยคอมเมนต์ให้ดูหน่อยดิผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือจามรี มันคือจามรีอะนะใช่ ใช่ปะ
แต่มันไม่มีเขานะ
มันอาจจะเป็นจามรีตัวเมีย
เออเอออาจจะใช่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 
ใช่ปะมันดุเว้ย
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่อูฐไม่ใช่คาเมล
มันคือจามรีที่ดุมากทุกคนเฮ้ย ไม่กล้าเข้าแล้ว พอพอพอไปแล้วไปนะนี่เป็นจุดวิวถ่ายรูปนะจุดวิวถ่ายรูปของนักท่องเที่ยวทุกคนเขาก็จะมาถ่ายรูปกันที่ตรงนี้ มีรถเวสปัน แล้วก็ คือมีไอ้นี่หนังเรื่องเนี้ย Three Idiots ที่เข้ามาถ่ายตรงเนี้ย แล้วทีนี้ก็จะมีแฟนคลับของอามิรคานก็ตามมาเยอะแยะเลย ไม่ใช่แค่คนไทยนะเฮ้ยไม่ใช่แค่คนอินเดียนะ คนต่างชาติอื่นก็มากันเยอะเลย คนเฟี้ยวว่ะ อินเดียเขา หนังมีอิทธิพลต่อคนจริงๆเลยนะเพราะว่าหนังไหนที่ชารุขคานแสดง หรือว่าอามิรคานแสดง หรือว่าซัลมานคานแสดงเนี่ยหนังเรื่องนั้นจะโด่งดังอ่ะแบบแล้วก็จะมีอิทธิพลต่อคนตลอดเลยอ่ะนี่คือดาราพวกเขาดังจริงนะไม่ใช่แค่ดังแค่แบบเป็นเดือนนะคือเขาคือผมอยู่อินเดียมานานนะถ้าเกิดว่าหนังเรื่องไหนที่ ชารุขคานแสดงอ่ะหนังเรื่องนั้นจะดังทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนทุกคนผู้คนแฟนคลับของเขาเยอะจริงทุกคนไงทุกคนจามารีจามารีอีกตัวหนึ่งทุกคน มันดูน่าจะเชื่องนะ เฮ้ยน้องดูน่ารักมากเลยเฮ้ยจามารี ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยในชีวิตเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนี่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 จามารีทำไมขาสั้นวะไอ้มะ ทำไมน้องขาสั้นวะ อุ้ยจามารี เดี๋ยวผมไม่กล้าเข้าใกล้นะเดี๋ยวเขามันยาวเลยนะ ใช่ โอ้หรอดูเขานะมันดื้อปะเนี่ยเฮ้ยเขาจะปล่อยแล้ว เขาจะปล่อยไปไหนเนี่ยน้องเหมือนงัวที่บ้านเราที่เป็นแบบ ขาสั้นแบบพันธุ์พิเศษเลยนะ น้องไม่ใช่เป็นโบริโอใช่ไหม หัวนครศรีธรรมราชพันธุ์ดีเว้ยตัวละ 4-5 หมื่นอยู่ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเขาจะปล่อยเขาจะปล่อยเฮ้ยเขาจะปล่อยเฮ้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 ยเขาจะปล่อย เฮ้ยมันไปแล้ว เฮ้ยมันวิ่ง เขาปล่อยอ้าว แล้วเขาไม่จับไง เขาปล่อยให้ไปไงอ่ะ เฮ้ยนี่ด้วยเขาจะปล่อยตอนนี้ด้วยทุกคน เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไปอารามเซ่อารามเซ่ไป รุโครุโค โอกาจันล่ะ ฮะ วาบิสเนี่ย ไปแล้วเฮ้ยเขาปล่อยให้ไปแบบนี้เลยไง เขาปกติเขาปล่อยจามารีให้ไปแบบนี้เลยเหรอ แล้วมันไม่หนีเหรอ น้องไปไหน ไปด้วย เมียว เมียวเมียวนนตัวนู้นไปถึงโน้นแล้วครับผม นี่จามารีเขาเลี้ยงกันแบบนี้เลยอ่ะ ผมเพิ่งรู้ว่าจามารีเขาไม่ต้องแบบ เอาเชือกจูงอะไรเงี้ยเขาก็แค่ปล่อยให้น้องไปน้องก็ไปเลยอ่ะไอ้เชือกเอาเชือกปล่อยนี้ด้วย เอาเชือกปล่อยนี้ด้วย เชือกปล่อยจะน้องจะได้กลับบ้านนี่ อ๋อนี่คนเนาะ <laughs> นึกว่าโนบิตะ <laughs> อยากน้องบอกอย่าแซวผมหน้ามาหนู เฮ้ยเจ้าของพากลับแล้วเขาจะให้กลับแล้ว น้องผม น้อง เดี๋ยวน้องน่าจะไปตัดผมแต่งขนนิดหน่อย ทรงหน้าม้าอย่างเฟี้ยวอ่ะ ดูทรงผมนะ ไปไปน้องจะไปแล้ว ขอตดูทรงผมหน้าม้าน้องไปแล้วเหรอ คือเป็นไอดอลให้กับใครหลาย ๆ คนในการตัดทรงผมหน้าม้านะ ทุกคนที่ตรงนี้ก็คือ Pangong lake อยู่ในลัดดาร์กทุกคนถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาตามรอยละคร หรือว่าคุณอยากที่จะมาดูแบบทะเลสาบที่โคตรจะสวย 30%เป็นของอินเดียอีก 70%เป็นของจีนทุกคน อันนี้เป็นชายแดนจีนนะ ฝั่งโน้นเป็นของจีนแล้ว ซึ่งมันอลังการมากมันเฟี้ยวมากสำหรับผม ผมว้าวมากจริงๆทุกคน สำหรับวิดีโอนี้ผมขอลาไปด้วยกับเวสป้าของอามิรคานทุกคน อามิรคานน่าจะขี่คันนี้ใช่ ใช่
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ผมขอลาไปด้วยกับเวสป้าอามิรคาน ไว้เจอกันใหม่ในคลิป เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมว่าผมจะไปที่นุบล่าทุกคน รู้จักไหมนุบล่าวาลี่ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเคยมาอินเดีย คุณเคยมาลาดักคุณน่าจะรู้จักนุบล่า รู้จัก Pangong lake รู้จัก ทุกๆทุกคนไปเจอกันที่นุบล่า สตาร์ทได้ไหม